นะครับโดยเฉพาะอัยการท่านหนึ่งจริงๆอัยการท่านเนี้ยนะครับน่าไปเป็นที่ปรึกษาของตำรวจที่ถูกออกหมายจับนะครับนะไปเป็นทีมทนายความให้ด้วยเลยก็ยิ่งดีเป็นถึงอัยการออกมานะครับพูดให้กับประชาชนฟังแล้วประชาชนก็หลงเชื่อ พี่น้องครับ เรามาดูคดี นะครับเครือข่ายของ นะครับตำรวจที่มีการถูกออกหมายจับจำนวน8ราย นะ วันนี้นะครับศาลอาญา มีคำสั่ง มีคำแถลงการดีกว่าโทษทีมีคำแถลงการออกมาว่าการออกหมายค้นนะครับ บ้านของท่านรองผบ.ตร.เป็นคำสั่งที่ ชอบด้วยกฎหมาย นะ ดังนั้นเนี่ย จึงได้ข้อยุติแล้วนะครับว่าการออกหมายค้นนะครับนะไม่ว่าจะมีตำรวจระดับไหนก็ตาม ถือว่าเป็นการ ค้นโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับนะ แต่สิ่งหนึ่งก็ตาม ก็ยังมี นะครับตำรวจนะครับ นะหลายนาย นะครับโดยเฉพาะชุดที่ถูกจับกุม ก็ออกมาโต้ว่าการออกหมายจับนะครับโดยที่ไม่ใส่ยศ นะครับไม่ใส่ยศเนี่ยนะครับ ทำให้เขาเนี่ย เป็นการออกหมายจับที่ ผิดปกติ นะ หรืออ้างว่าเป็นการหลอกศาลหรืออ้างว่านะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นตำรวจระดับผู้ใหญ่เนี่ย พูดคำว่าหลอกศาลเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการหมิ่นศาล แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเป็นการดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับ ก็ออกรายการหลายคน บอกว่าการออกหมายจับ นะครับโดยเฉพาะอัยการท่านหนึ่งจริงๆอัยการท่านเนี้ยนะครับน่าไปเป็นที่ปรึกษาของตำรวจที่ถูกออกหมายจับนะครับนะไปเป็นทีมทนายความให้ด้วยเลยก็ยิ่งดีเป็นถึงอัยการออกมานะครับพูดให้กับประชาชนฟังแล้วประชาชนก็หลงเชื่อนะครับนะจริงๆอัยการท่านเนี้ยนะ ก็ควรไปเป็น อัยการหรือทีมทนายความให้กับตำรวจที่ถูกจับกุมเลยก็ได้นะครับเพราะว่า ท่านพูดให้คนเนี่ยนะครับสับสนนะแล้วก็ไม่ใช่ความจริงบางเรื่องนะครับนะเอาล่ะ การที่ตำรวจ PCT นะครับโดยเฉพาะสน.ทุ่งมหาเมฆเนี่ยนะไปขอศาลออกหมายจับตำรวจนะครับนะ แล้วบอกว่าไม่ยอมใส่ยศถ้าใส่ยศพลตำรวจตรีหรือใส่ยศพันตำรวจเอก ศาลจะไม่ออกหมายจับให้โดยจะให้ออกหมายเรียก นะไว้ก่อน นะ ผมขอ ให้พี่น้องประชาชน ดู หนังสือฉบับนี้ นะครับ เป็น หลักฐานสำคัญให้ดูก่อน พี่น้องประชาชนครับ อันนี้เป็นหมายจับนะครับโรงพักในนครบาลนะ โดยพันตำรวจโทนะครับ ผู้ร้องนะครับซึ่งมียศเป็นรองผู้กำกับนะครับ นะของสถานีตำรวจนครบาลแห่งหนึ่ง ได้มีการออกหมายจับ พันตำรวจเอก นะครับ ที่เป็นตำแหน่งรองผู้บังคับการจังหวัดนะแห่งหนึ่ง นะ ในภาคใต้ ด้วยข้อหา หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา นะครับ นะ ดังนั้นเนี่ยนะครับขนาดข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา แล้วก็ดักฟังโทรศัพท์นะครับ ศาล ยังออกหมายจับนะครับพันตำรวจเอก นะ ที่เป็นรองผู้การโดยพันตำรวจโท เป็นผู้ขอ ออกหมายจับ ในตำรวจนครบาลนะครับเนี่ยหลักฐานที่ผมมาให้ดู ดังนั้นเนี่ยนะครับที่บอกว่าถ้าใส่ยศใส่ตำแหน่ง แล้วจะไม่ถูกออกหมายจับ นะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ไม่จริง นะเป็นสิ่งที่ไม่จริง เห็นไหมครับผมให้ดูแล้วครับว่าหลักฐานที่ผมเอามาแสดงเนี่ยคือ หมายจับข้อออกหมายจับโดยพฤติการแห่งคดี นี่เป็นรองผู้กำกับนะครับยศพันตำรวจโท หมออกหมายจับรองผู้การจังหวัด ด้วยข้อหาดักฟังโทรศัพท์และ หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา เห็นไหมครับนะอันนี้คือผมไม่เห็นหลักฐานเลยว่าสิ่งที่อัยการสิ่งที่ตำรวจออกมาพูดนะครับนะว่าถ้าใส่ยศใส่ตำแหน่งแล้วตำรวจจะไม่ถูกออกหมายจับศาลจะให้เรียกออกหมายเรียก เห็นไหมครับพี่น้องประชาชน คดีนี้เป็นคดีเพียงแค่ดักฟังโทรศัพท์แล้วก็หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ศาลยังออกหมายจับ พันตำรวจเอกที่เป็นตำแหน่งรองผู้การโดย รองผู้กำกับนะครับพันตำรวจโทเป็นผู้ขอออกหมายจับ นะเห็นไหมครับ นะอันนี้คือหลักฐานที่ผมให้พี่น้องประชาชนคนไทยดูนะครับ นี่คือของจริง นะคนที่โดนออกหมายจับเป็นเพื่อนผมเองนะครับเขาอนุญาตให้ผมเอาหมายจับมาออกให้ดู แล้วคดีนี้ปรากฏว่าปัจจุบันนี้นะครับพนักงานอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องถึงที่สุดแล้วนะครับนะพนักงานอัยการนะครับไม่ฟ้องถึงที่สุดแล้ว เห็นไหม นี่คือ เป็นเอกสารที่ใครต่อใครไปออกสื่อแล้ว มโนโซเชียล ให้คนหลงเชื่อว่าการที่เป็นตำรวจแล้ว ถ้าใส่นาย นะครับนะ ทำให้ศาลหลงเชื่อ นะหรือไปอ้างว่ามีการหลอกอะไรสารพัดเนี่ยนะครับนี่ผมให้ดูตัวจริงเลยว่า นี่พันตำรวจโทออกหมายจับพันตำรวจเอกเห็นไหมครับ และเป็นรองผู้การเนี่ยศาลก็ออกหมายจับให้เพราะเนื่องจากเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพฤติการแห่งคดีและอัตราโทษเกิน3ปีนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยดักฟังโทรศัพท์เนี่ยอัตราโทษคือ5ปีนะครับนะจึงมีเหตุให้ออกหมายจับ นะครับและคดีพวกเว็บพนันหรือสมคบ ฟอกเงินเนี่ยอัตราโทษเกิน3ปีนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ นะผมให้เห็นว่า ไม่ใช่เลย นะ ไม่ว่าคุณจะใส่นายใส่ยศ ศาลจะออกหมายจับก็ออกจากพฤติการแห่งคดีและอัตราโทษเกิน3ปีนะครับนะ ผมนึกบอกว่านะครับ ดูทุกครั้งเลย นะครับอันนี้คือนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ทุกครั้งหรือเปล่า นะอันเนี้ยนะครับ ก็ผมให้ดูว่าคนละคดี ที่เขาบอกว่า ถ้าใส่ยศเนี่ย ศาลจะไม่ออกหมายจับให้ นี่ไงผมก็เลยเอามาให้ดูตัวอย่าง นะครับ ว่าขนาดว่าเป็นแค่ข้อหาดักฟังโทรศัพท์อัตราโทษ5ปีแล้วก็หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะ ศาลยังออกหมายจับพันตำรวจเอกเลยนะครับนะ อันนี้คือนะครับผมอย่างที่ผมบอกครับว่า นะอันนี้คือสิ่งที่เป็นของจริงนะ ผมต้องบอกว่าเป็นของจริง นะครับ นะ นี่คือเรื่องจริงที่ผมอยากให้พี่น้องประชาชนดูนะครับนะ ว่า ของจริงความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนะไม่ใช่บอกว่าใส่นายแล้วนะครับเป็นตำรวจใส่นายแล้วทำให้ศาลออกหมายจับไม่ใช่ใส่ยศก็ออกหมายจับเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับนะ พี่น้องครับ คดีนี้นะครับนะ ก็ เพิ่งเริ่มต้นนะ ผมอยากจะบอกความจริงให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศทราบว่า นะ บางคนในสื่อมวลชน ก็มโนโซเชียลไปต่างๆนานา นะ อย่างที่ผมเรียนนะครับว่ามีสื่อมวลชนกลุ่มหนึ่ง รับเงินรับทองนะ จากตำรวจก็ดีจากนักการเมืองก็ดีนะ สื่อจะมี3ประเภทนะครับ ประเภทที่1ก็คือว่า ไม่ได้มีบัตรวิชาชีพสื่อ แต่อาศัยเป็นคนที่รู้เรื่องกฎหมายแล้วก็ เคยเป็นเจ้าของบ่อน นะครับ แล้วเจ๊งนะ ก็เลยไปซื้อกล้องนะครับทำตัวเหมือนสื่อออนไลน์ ก็ไปไลฟ์สดหน้าบ่อน นะ ปรากฏว่าตำรวจโรงพัก นะครับ โรงพักเห็นแล้ว ไอ้นี่ไลฟ์สด เฮ้ย ไปบอกเฮียเคลียร์นี่หน่อยดิ เรียกมาคุยที่โรงพัก เอาเท่าไหร่ 30,000 50,000 ราคามาตรฐาน รายเดือนเท่าไหร่ นะวันนี้เอาไปก่อนเท่านี้และรายเดือนเท่าไหร่ อันนี้เขาไม่เรียกว่าสื่อ เขาเรียกว่าโจร นะครับ นะเขาเรียกว่าโจร นะครับ นะครับ สอง สื่อที่รับเงิน นะครับสื่อที่รับเงิน นะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า มีสื่อช่องดังช่องหนึ่ง นะครับ บ้านถูกไฟไหม้ นะ บ้านถูกไฟไหม้ ปรากฏว่ามีนายตำรวจท่านหนึ่ง จ่ายเงินค่าบ้านให้ใหม่เลย นะหลายล้านบาท นะครับ นอกจากนี้ สื่อคนนี้นะครับ ก็ยังมารับเงิน นะรายเดือนเดือนละ 30,000 เป็นเวลา10 เดือน จากบัญชีม้าด้วยนะ เห็นไหมครับอันนี้คือสื่อที่ นะครับ ไม่มีจริยธรรมนะครับถามว่าตำรวจผิดไหมไม่ได้ผิดหรอก คนรับเงินผิดไหมผิดจริยธรรมสื่อนะครับ นะขายวิชาชีพความเป็นสื่อทางด้านจริยธรรมนะครับในการรับเงินซึ่ง คุณจะมาอ้างว่าคุณไม่มีเงินไม่ได้เพราะว่าคุณมีเงินเดือนของบริษัทมีเงินเดือนของช่องนะอันนี้พูดไม่ได้ นะครับ นะ สอง สาม สื่อที่มาทำข่าวแล้วก็เสนอข่าวไปตามความเป็นจริงหรือเป็นนะครับเขาเรียกว่าสติงเกอร์ในการทำสื่อและรายงานไปตามความเป็นจริง สื่อพวกนี้คือสื่อที่มีคุณภาพแล้วก็มีจรรยาบรรณวิชาชีพของสื่อ อันนี้คือสื่อที่ดีนะ ผมเนี่ยทำงานกับสื่อมา12 ปีนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับนะ12 ปีเนี่ยนะครับผมไม่เคยจ่ายเงินสื่อแม้แต่บาทเดียว ผมเล่าความจริงให้ฟังว่าตอนผมทำชมรมใหม่ๆนะครับ เพียงแค่ผมไปซื้อน้ำให้สื่อ ผมยังโดนสื่อตำหนิเลย นะครับเพราะว่า มันเหมือนผมไม่ได้ให้เกียรติสื่อ นะ ผมอายมากเพราะผมไม่รู้ว่าการซื้อน้ำให้สื่อเนี่ย จะเหมือนกับเป็นการที่จะดูถูกสื่อนะ เพราะว่าสื่อเขาบอกว่าไม่ต้อง นะ เขามาทำหน้าที่สื่อ นะไม่ต้องซื้ออะไรเลี้ยงเขา นะครับ ตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ย10 กว่าปีเนี่ยนะครับ ผมไม่เคยซื้อน้ำให้สื่อทานผมไม่เคยจ่ายเงินให้สื่อแม้แต่บาทเดียว เลิกงาน นะครับเราเป็นเพื่อนกัน ถ้าไม่มีงานอะไรแล้วไม่ได้มีความเป็นสื่อแล้ว ก็คือเป็นเพื่อนกัน นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะก็ไปทานข้าวกันได้นะครับไปทานข้าวกันไปคุยเฮฮากันตามภาษาเพื่อน ไม่ได้มีความเป็นอัจฉริยะหรือเป็นสื่อมวลชนเพราะถือว่าอันนี้คือนอกเวลาทำงาน นะครับผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการล่วงก้าวการทำงานของสื่อ แต่ในเวลาทำงานของสื่อเราจะเป็นอีกบริบทหนึ่ง สื่อทำหน้าที่ของสื่อผมทำหน้าที่ผู้ร้องเรียนนะครับก็อีกแบบหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยนะครับนะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เรายึดถือมา10 กว่าปีนะที่เราไม่เคยจ่ายเงินสื่อแม้แต่บาทเดียวนะครับนะจะมาบอกว่าสื่อหิวข้าวสื่อมีตังน้อยไม่ได้เพราะว่าการให้เงินสื่อถือเป็นการนะครับดูถูกสื่อนะสำหรับผมนะเพราะผมผ่านมาก่อนแล้วนะครับเมื่อ10 กว่าปีนะเราซื้อน้ำ แดงโซดาให้หรือซื้อกาแฟให้นะครับ สื่อนะครับตำหนิผมด้วยซ้ำไปทำให้ผมอายมากอันนี้คือความจริงที่ นะครับที่บอกไว้เลยนะ